Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
เลือกตัวยังไงอะ
ไอสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากับเกม Touhou Sky Arena นะครับ วันนี้จะมาเล่นกับคุณปอนแล้วก็คุณพีทนะครับผม ไฮขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
เอาผมเป็นโฮ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย
สามใช่ไหม
เอ้ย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 เล่นไงเนี่ย
โอเค ผมเอาซาคุยะแล้วกันนะครับผม
เออ ผมเอาอายะแล้วกันครับผม
โอเค ท่านปอนเอาเรมูใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่
ครับผม
โยมุโยมุ
โอ้
กด enter เลยพีทใช่เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณปอนว่ามันเปลี่ยนสายได้ใช่ป่ะมันมีสองสาย
ครับผม
ได้ได้
เอ้ย เอาสาย
อ๋อสายอะไรครับ
นี่ไงก็เปลี่ยนสาย
สองแล้วกัน
เอาสายอะไรดูผมขอก๊อปปี้หน่อยสายอะไรโหดวะอ่ะมั่วแล้วกู
ผมสายแรกเหรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนสี
ผมสายแรก
อะไรอ่ะมันมี A B กูงงแล้วเล่นยังไง
อะไรงง กด enter ไปเลย
เลเวลอ่ะมันคืออะไรวะ
ความโหด
อย่าไปกด
Enter ด่านอะไรครับด่านอะไรจัดมา
เลือกการดิ
แรนดอมเลยครับผม
แล้วแต่ random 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 random
ผมเล่นไม่เป็นนะอย่าลุมผมแล้วกัน
โอเค กับผมก็เป็นซาคุยะอ้าวอ้าวอ้าว
มา
เฮ้ย
อ้าวอะไรวะ
อะไรอะไร โอ้โห ทำไมมันอืดจังเลย
นี่คือมึงกากปะเนี่ย
เฮ้ย
คือมึงกากทำไม
ฮะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> เจไม่เห็นหลุดเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับผม โอเคตะกี้ท่านปอนหลุดนะครับผม
No
เจอท่านพีทบินอยู่แล้ว ขอยิงหน่อยแล้วกันไล่ยิงไก่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รอจบตาหนึ่งนะครับ
กูเล่นด้วย
ท่านปอน
ครับผม
ขอยิงไก่ก่อน
เล่นยังไงอ่ะ
เล่นเหมือนกับเกมที่คุณเล่นอยู่อะทุกเกมอะ
ตะกี้มันค้าง เพราะว่าท่านปอนหลุดนะครับผม
เอ้าเอ้ยตีโฮเซตีโฮเซดิ
เอา
เหี้ย
โหยมันมาก เอ้ย ไก่พีทกันครับผม
ยิงลูกผม
ชาเมมารุอายามันเป็นกา เอ้ยอย่าไปเลย
ปอน เอ้ยมันยิงยังไงอ่ะปอน
โอ้โหย อย่างนี้ปั๊มแต้มมันนะครับผม
เฮ้ยอย่าลุมดิปอนเอ้ย
จบ
อะไรเนี่ย ไอ้ปอน
เพชรกดตัวเอ
มึงจะแพ้หน้าจอแบบพี่
กดตัวเอตัวเอ
ฮะ
กดตัวเอตัวเอ
อดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เออ
กดตัวเอสิครับผมถ้าไม่ตายไปกิน
อด
เอกับ A กับ X อะ
ว่ากูยอมแพ้ดีกว่าเว้ย
อยู่นิ่งแล้วให้ผมยิงแล้วกัน
A กับ X X กับ X
X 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 มัน X มันเอาเหี้ยอะไรมาฟาดเนี่ย
งั้นก็ซัดก็ได้ซัด
จัดมันก็แดดหนีดิ
ก็เหรอ งั้นตัวซี
ซีเออฟันฟัน เอ้ยเฮ้ยทำไมตั
ตัว X
วเจมันยิงได้อะ
กด X กด Q เป็นการล็อกเป้านะครับผม
ตัว X ตัว
คิวเหรอ
X ตัว X ด้วย ตัว X รู้สึกจะเป็นแบบสายกระสุนนะ
เอ้ยเจมทำไมกูล็อกเป้ามึงไม่ได้วะล็อกได้แต่ไอโฮเซอะ
เอ้ย
ไอโฮเซมึงอย่าบังเป้าดิ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไอ้เสียบังเป้า
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
ไอ้โฮเซอย่าบังเป้า
เกี่ยวอะไรกับกู
ชอบเป้ากูอะ
โฮเซหลุดไม่ใช่เหรอ
เออแหละมันบังเป้าอ่ะ โฮเซมึงก็เข้าเกมรอดิ
กูเข้าเกมมันเนี่ย
โอเคครับคิวไก่ไปหนึ่งครับผม
เออตาย
ไหนท่านโฮเซเอ่ย
ว่าออก
อ้าวพี่
เกมสงสารน้องโฮเซว่ะ
โอ้ยค้างค้างค้างเอ้ยค้าง
พี
เอ้ยกูออกเกมไปแล้วอ่ะ
ตายเหรอ
โอ้โหเวลาออกนี่ค้างเลยใช่ไหมเนี่ย
พีตายเหรอ
ใช่แล้ว สงสัยต้องออก
โอ้โห
<laughs> ก็กูเล่นเป็นอ่ะ
แม่ง โอเคครับผม อ้าวจะออกทำไมอ่ะไอพีสร้างห้องไม่ใช่เหรอ
ผมว่าตาย
อ้าว
กูกดผิด
เออพี่เขาตั้งห้อง
งอนงานนอกครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายต่ออีกรอบ
กูกด
ไฮสวัสดีครับเราก็จะมาต่อกันอีกรอบกับ Touhou Sky Arena นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีคร
ท่านปัอนตัวกลางวะเนี่ย
บ เออ
เลย
เฮ้ยกิ้วไม่น่าหลุดเลย
ได้ยิงไก่พีสนุกเลย
โอ้โหชิต
ท่านปอนเลือกยัง
เลือกแล้วเลือกแล้วผมมันคนที่สามอ่ะ
โยมุไอพีทเร็วแรนดอมดิ
ไม่แลนนะ
เออ
ฮะ
ตัวไหนโหดบ้างเต็มแนะนำหน่อยครับผมเล่นมันเป็น
ทุกตัวครับผมทุกตัว
ไม่รู้ครับผม เล่น
นี่เปล่าเห็นเปล่าตุ๊กตา
ทุกตัว
อ๋ออลิสครับผมคนนั้นชื่ออลิส
ตุ๊กตา
แรนดอมเลย
อ่ะ
เออผมแรนดอมดีกว่า
เอานี่แล้วกัน
โอเคซานาเอะ
แรนดอมดีกว่าผมไม่ศักดิ์ศรีพอผมจะแรนดอมครับผม
อ้าวผมไม่ใช่ตุ๊ดครับคุณปอนเป็นตุ๊ดแลนผมก็ต้องแลนด้วยครับ <laughs> คนที่เป็นตุ๊ดแลนผมต้องแลนดีครับ
เอ้ย โอ้ แลนก็ได้ ผมโอเคจัดเลย
รับ
โอเคเอาด่าน นี่เลยศาลเจ้าฮาคุเร่เหรอ
เอาเลย ต้องเจอ
แลนเหอะแลน
งั้นแลนเลยครับผม
เออแลนให้หมดหนุก
เออ
ไป
ดี
โอ้ยซานาเอะ
โอ้ย เฮ้ยตัวอะไรตัวชุดเมด
ไอยตัวน้ำแข็งอ่ะเอ้ย
ไอพีโดนไอพีโดน
เอ้ยไอ้ <laughs> เอ้ยอย่าลุมกู
พีโดน
ไอพีทมึงตาย
เอ้ยเอ้ยอย่าลุมกู อ๋อกดผิดปุ่มนี่เองกูว่าละ
โอ้ยโอ้โหใครทำอ่ะบินเลย
เอ้ยบินบินบินมาดิซาบินมา ไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
ผมยิงไกลเลยแล้วกัน
ตายไปไหนไอพีท ไปไหนพีท พีทเอ้ย
กูเล่นไม่เป็น
ลุมท่านโฮเซดีกว่า
หยุดแล้ว ตามแม่งเลย พีทไปไหน
ลุมโฮเซลุมโฮเซ
พีท กูหนีก็แล้วเฮ้ยจะยิงผมดิ
เอ้ย
ไหนวะกูไม่
เออ
โอ้ท่านโฮเซได้ซากุยะเหรอ
เอ้ยกูจะฆ่าพีทนั้น
เอ้ยอยู่ไหนกันวะทำไมกูดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
กดตัวคิวดิ บอกให้กดตัวคิวแล้วเป้าไง
ผมอยู่ ผมเล็งท่านอยู่นะอยู่ด้านหลังท่านอะ
เฮ้ยเห็นกางเกงในด้วยวะ <laughs> เถื่อนวะ
ไปกิน
เอ้ยไปไหนเอ้ยกระเด็นไม่ไหว
อะไรเนี่ย
โอ้ท่านจะทำอะไรเนี่ยโอ้โหระเบิดใครทำ
ผมนี่แหละมา
ไม่ได้ทำแล้ว
ไป เฮ้ยลบก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ตาย เฮ้ยเพชร
โอ้ยลบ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 
แม่งตีกูแน่
เฮ้ยทำไมกูเลงใครไม่ได้เลยวะ
ไอพีทอยู่ไหนเนี่ยกดคิวดิล็อกเป้า
ก็กดตัวคิวดิ
คิวแล้วอ่ะมันล็อกไม่ได้ มันล็อกแล้วก็หลุดอ่ะล็อกแล้วก็หลุด โฮเซโฮเซ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ตายไงครับ
เอื้อ
เล่นแบบมีสไตล์ผม
โอ้ยตะกี้ไม้ตายผมออกอะ แต่พอท่านไปกดใช้ท่าดิ
แต่ไม่โดนผม
โอ้โหย
เฮ้ยหลุดออกมาได้อีก
ไม่กูล็อกใครไม่ได้เลยวะ
กดคิว
หยุดเวลาไป
โอ้โหยอาย ตัวโปรดผมเลยเนี่ยซานาเอะเอ้ยซาคุยะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่าผมนี่กางเกงในโป
เฮ้ยกูไฟหักไม่ได้เลย เหี้ย
หยุดเวลา
โอ
ไอ้เหี้ย้
ย
กูเกี่ยวอะไรวะ
ไปจัดไอพีเรื่องนี้ครับผม
เฮ้ยไอพี
ดีมากดีมาก
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ร้อน
เฮ้ย อย่าเลย
ไหน
เฮ้ย เดี๋ยวกูได้ทำให้ตายนะมึง ดูไอพีเองไอพี
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย เล่นไอพีบ้างดิ
เฮ้ย ถ้าไงอ่ะสี
ฮัลโหลยิงรัวเลย
บอลสีส้มใช้ไง
ฮะทำอะไร
เอเลย
ไอปอนโดน
ทำอะไรวะ เฮ้ยโอเคมีของละจัดการพี่กันเลย
ผมไม่รู้ว่าผมจัดการท่านแล้ว
เฮ้ย ท่าอะไรวะ
ตายตายกูตายอย่าลืมกูดิเว้ยเฮ้ย
เออไม่ใช้เนี่ย
ท่าอะไรอ่ะ
กูแดดหนีแล้ว
โอ้โห
ปล่อย
<laughs> ปอนโดน
เฮ้ยอย่าลืมดิไอ้เด็กเวน
อ่ะ
ไอ้บอสมึงโดน
เฮ้ยใครอยู่ด้านบนอ่ะ
เว้ย
อ๋อไอพีท ไม่เป็นไรครับผมจัดการปอนก่อน
เฮ้ยอย่าลืมกูดิไอ้ ตายเลยไอ้เวนเอ้ย
ไอพีทว่า
ถึงแล้วตอนนี้ เฮ้ย
โอ้ยไม่ใต้ซานาเอะยังไม่ออกเลย
เวนเอ้ย
โอ้ยค้างค้างค้าง
แม่ง
ปังชิบหายโอ้ย
เอ้ย
โอ้ยชิบหาย
ไอชิโน่โดน
ไอ้ทำไม่เนี่ย
พีทแม่งกากแย่เจียง
เอาไปกิน
อุ้ย
โอ้ย
ไม่โดน
ไม่โดน
ไอ้เหี้ย
เกือบโดน เออ เออ แต่ตาหน้ากลัวขึ้นแน่
เนี่ย
เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเกี้ย
เฮ้ยบล็อกดิ
โอ้โหโอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยรอดรอดรอด เอ้ย โอ้โหไอพีชนะ
เฮ้ย พี่ชนะเฮ้ย
ครั้งแรก
เป็นมาได้ไงวะ
โอ้โห
เฮ้ย
แม่ง
เป็นมาได้ไงอ่ะ
เอ้ย
เราผมจัดเลย
โอเคครับผมแล้วก็เข้าสู่แมตช์ที่3นะครับผม ผมก็เป็นโอคู่โอ้ย
เฮียอย่าตัวตามกูดิ
มาแฟด
เฮ้ยได้อะไรอ่ะอันนี้เหรอ
ผมเล่นโอคู่ โอเคพวกท่านไปเลยนะครับผม
โอเค
ไอพีทตัวกลางปะเนี่ย
ไอ้แม่งเล็กตัวดูทำ
เอ้ยเร็วๆดิ เล่นกบดิเทพกบอะ
เฮียเอ้ยเดี๋ยว
เรื่องมาก เตะได้ปะเนี่ยโอเคครับพีทเล่นอายะ
แบบไหนแบบไหน
โอเคเอาแมปนี้แล้วกันนะครับผม
<laughs> ไปไวเลย
โอ้ยต้นไม้สวยชอบเกินอ้าวไม่ใช่นี่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โรงเรียนนี่วะ
โอเคผมคือโอคู
กูไปพิษแม่งเลย
อยู่เบล
เจอไอพีทแล้ว
ไปพิษแม่งกูพิษแม่ง
เอ้ย
ยิงแม่งเลย
เอ้ยไอพิษอยู่ไหน อีกาเหรอมึงเรียกเขาว่าอีกาเหรอ
ผมก็เป็นอีกานะอีกานรก
เอาเหรอ
เฮ้ยอย่าลุมดิ
ผมยิงโฮเซอยู่อะ
ลุมแม่ง เฮ้ยกูหนีละ เฮ้ยอย่าลุมดิ อย่าลุมดิ ฆ่าใครก่อนดีวะ จับมาเลยคนแรก เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยฮ่า
กูคนเล่นจริงวะ เฮ้ยชิบหาย
อุ้ยอุ้ย เอ้ยไอพีทมาดิ
เฮ้ยอย่าลุมดิ จะตายแล้วกูหนีกันละ
ตายตายปอน โดน
เฮ้ยบอกว่าอย่าลุมง่าย
โอเคผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
โอเค
โดนแล้ว
เดี๋ยวมาหมายเดี๋ยวหมาย
โดน
เฮ้ยหลบก่อน
โอ้ย
เฮ้ยนี่เหรออ๋อเจอแล้ว
โอ้ยแหลกมากนะเนี่ย
ไม่แหลก
แหลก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 เออแหลกแหลกด้วยกันวะเสร็จแน่พี่ มึงเสร็จ
แหลกพร้อมกันอ่ะ โอ้ย
โอ้ยเร็วเร็วเร็วไปเร็ว
เกมนี้เอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยนะครับผม เอาไปกิน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ
เออโดนเหมือนกัน
โอ้ย สองต่อแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะตาย
โอ้ย ใคร
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไอ
เสร็จกูไอ้เหี้ย
พีทเหรอไอพีทเอาไปกิน
เฮ้ย
ฆ่าแม่งตายก่อนเลย
อ้าว ใช้ไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายครับผม
เฮ้ยไอ้ จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้ลุมเจมส์ลุมเจมส์เลย
เอ้ยอย่า
เออลุงเจมส์ดีกว่า
ไอพีทโดน
ลุงเจมส์ลุงเจมส์
ลุมเจมส์ไปยิงปอนลุมเจมส์ยิงปอน
ไอ้ เหี้ย ฆ่าพี่กันแล้วกัน
เอ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าเจมส์ฆ่าเจมส์
ตายแล้ว ฆ่าพี่กันแล้วกันไอ้พี่จะตายแล้ว กูเล่นสายดาบอะโจมตีไกลไม่ได้
โอเคไอพีทโดน
เออ ซื้อ
ที่หนึ่งคงจะเป็นของผมนะ
เฮ้ยกางเกงในสีขาวไอ้กางเกงในสีขาว
เฮ้ย
เอ้ยอะไรใครของใครครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไม่ยอมตายหรอกเว้ย
ไอ้พี่ตายตายตายกูตายดีไหมเออเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวคนนึง
ท่านโฮเซโดนเอ้ย
ตายเลย
เสร็จ
โอ้ยหมุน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 
กางเกงในสีขาวเห็นแล้ว เฮ้ย
หมุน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 
ปอนเป็นไก่เลยเว้ย
โอ้ย ไปเอาไปกิน
เฮ้ย
เรียกเขาอีกา
เฮ้ยเกือบโดน
โอ้ยหลบได้
เซ็ตเอื้อเชือดไก่อุ้ยกางเกง
โอ้โห สีอะไรครับผม
บอกแล้วให้ปอนเชื่อปะล่ะ
กางเกงในสีดำเห็นแล้ว คือ
แพ้อีกแล้ว